ยามเช้าวันนี้นะครับ ก็มาดู ผัก สวนครัว ที่ปลูกไว้นะครับ ก็ ทยอยขึ้น นะครับทยอยขึ้น ปลูกไว้หลังบ้าน ช่วงนี้ฝนตกชุกเลย นะฮะ ฝนตกชุกเลยนะครับ ตกชุกหนักมากนะฮะแล้วก็มี นี่ครับ ต้นมะนาว ต้นมะนาวก็ควบแน่นไว้ครับชุดหนึ่ง ควบแน่นต้นมะนาวไว้นะครับ ทำไป <coughs> ได้สองวันนะวันหรือสองวันเนี่ยครับ มะนาวควบแน่นนะฮะก็ ที่ว่างๆนะครับมีเวลาก็ ทำไว้นะครับก็นี่ก็คือ ลำไยนะครับก็ แทงดอกสวยงามนะครับ นะฮะลำไย นี่ก็ ต้นส้ม ต้นส้มนะครับต้นส้ม วันนี้ลำไยข้างจะตายนะฮะต้นคือหาวิธีแก้มันตายสนิทหรือยังนะครับ ก็ นะฮะ ผัก ผักปลูก ผักนะฮะ ปลูกไว้ทานเอง นะครับ ตอนเช้า ตอนเช้าที่บ้านนะครับ ครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่า ต้นมะนาวที่ควบแน่นไว้เป็นยังไงบ้างประสบความสำเร็จไหมครับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ